เลือกเอาค่ะ
เลือกเลยชอบสีอะไร ลงเลย
พี่น้อง ลูกเจ้าของ
ตายตายตาย ทำอะไรลงไปเนี่ย
เมื่อกี้ลูกหนูอ่ะเป็นไงล่ะ
หลานเสียอาการเลย
โบ
อ้าว
ไปจับ
เอวา เอวามาถ่ายหน่อยเร็วเอวา
พี่โอมช่วยถือหน่อยค่ะ ทำหลายหน้าที่เหลือเกิน
แก่เลย
ของแดง
โอเค
ของอิง
ของอิง ทำไมดีใจอ่ะ ของใครนะ
เฮ้ยผมไม่ได้มาเล่นๆผมไม่ได้มาเล่นๆผมไม่ได้มาเล่น
เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าอิงได้ของพี่
คนมันคู่กันนะเฮ้ยคุณไปไหน แล้ว ไปแล้วใช่ต้องตัดออก อุ้ยได้โยงพี่ผม โอเค ครับผม
ขอไข่ขอไข่
ไข่ปลานิน
ไข่ปลานินไข่ปลานิน
นั่งดีไหมจะได้ถ่ายภาพสวยๆนั่งดีไหม ใครที่ยังไม่ได้นั่ง
คุณออย
ไม่ก็บอกว่าทำงานของไป
แชมป์
บอกแล้วไม่แกะออกเดี๋ยวต้องนายได้
โอ้โหเจเจ
ใส่
แม่งวนอยู่แค่นี้แหละ
พี่ชาย
ของพี่นนท์ของพี่นนท์ของพี่นนท์หรือเปล่า
พี่ดีจะตาย
พี่แป้ม
พี่แป้ม
โอ้โหนี่
ควาย
มันกินไม่ได้
ได้แต่แม่คอควาย
ควาย
ควาย
โอเคครับ
พี่ยุ้ยของขวัญด้วยนะตอน อ่ะ เดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม ทุกคนเก็บของขวัญเอาไว้ น้ำหอม น้ำหอม ของสวยนะ
เบิร์ด
ของดีของดี คุณไงจุนครับ
อ่ะอันนี้พี่เบิร์ด
หนูยกให้เลย
เปล่าค่ะ ข้างในก็ไม่เบา พี่ฤทธิ์
เฮ้ยเอาอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะเป็นน้ำน้ำ
อ๋อพี่ตาอยู่พี่
ตา
กล้องนี้นะคะก็อย่าเป็นยังเหลือของเอวา
โอ้โห มองให้ค่ะ แต้ม
นะครับหนองนะ น้องเอวาครับ
อันนี้นะเอวา โอเคหนึ่งสอง
จะได้ของไอ้โด่ง
เฮ้ยยังออกเหรอไม่ได้ถ้าจะได้ของหนูก็เปลี่ยน อ้าวเป็นพี่
เอาลูกอย่างเดียวเปล่า
อยากเสียวอะดิ
งานก็ยังอยู่เดี๋ยวงานไม่พ้นของขวัญก็ยังไม่พ้นอ่ะดูดิ
พี่ติดโบให้ด้วย โด่ง
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไปเลยไปเลย
โอเคพร้อมนะหนึ่งสองโอเค
เอาพี่หญิง
โอเคพร้อมนะหนึ่งสองโอเค มา
ใจมากมาละ
โอเคหนึ่งสอง
มาเร็วๆสิรอดูอยู่
กินให้อร่อยนะ
โอเค โอเค ลงได้อะไรโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อย
อะไรอ่ะนอนหนู
อะไรเนี่ย
ฉ่ำเลยงานครัว
แม่ง
น้ำตาลขึ้นเลย
โคลอนโคลอน
มาม่า
ของตัดขา
แอมอยากกิน
ไหนของหวานเนี่ย
เต่าทองครับผมเต่าทองครับพี่ปุ๋มพี่ปุ๋ม
ขนมเต็มเลยวะ
แก้ม
ปลาร้าปลาร้า
โอ้
น้องเอ็มได้ของนะโน้ตได้ที่ ได้อุนจิ
เอวาไม่เห็นยิ้มเลยอ่ะ
เราเล่นเยอะ
ครับ
จริงๆ CEO ออยก็อยากจับด้วยนะเนี่ย
เดี๋ยวกินเปอร์เซ็นต์ ออกประตูได้ต้องจ่ายสวย
13ค่ะ
โทรศัพท์
ปีที่แล้วได้โทรศัพท์ปีนี้ก็โทรศัพท์
ไม่ ได้โทรศัพท์3 ปีแล้วนะ4 ปีแล้ว
มีเงินด้วยนะมีเงินด้วยนะ
ปีที่แล้วได้อะไรนะ
โทรศัพท์
ปีนี้ก็ได้โทรศัพท์พร้อมกับเงินสดนะคะ พี่หญิง
พี่พ่อเอาเรื่องอะไรอีกโอ้โห
ว่าไหนไม่รู้
ตู้เย็น
บนไว้ของใหญ่ไหมล่ะ ของใหญ่
ลำโพงมี2 อันนะ
ผมขอพูดอะไรอย่างหน่อยได้รางวัลใหญ่2 ปีซ้อนผมเฉยๆแล้ว
รางวัลที่3ทองคำ1เส้นค่ะ พี่โนนค่ะ
โอ้สูงเกินค่ะพี่ตุ่น ท้อง
รางวัลที่เท่าไหร่คะ
9ค่ะ
อยู่นี่เปล่า โอเคครับ
ยังรู้สึกดี พี่สา
พี่สา
แกแล้วก็มาขิงกันอีกอ๋อเฉยรางวัลใหญ่2 ปีซ้อน โอ้
วันที่8
ครับ1 2
พี่สา
เบิร์ด
เบิร์ด
เบิร์ด 2ครับ
ดีใจไหมคะดีใจไหม
มากครับ
ระวังขายเลย
ทองยังเหลือ
ฝนค่ะ
อยากฟังเพลงเอาอะไรลูก ใช่
หนึ่งสองโอเคครับ อุ้ม
โอ้ย พูดอะไรแบบนั้นแม่ฉันไม่ชอบ12โอ้ยมีเงินมีเงินอยู่มีเงินอยู่โอเคโอเค
สอง โอเคครับ
เปิดไปอีก เปิดไปอีกที่อะไร
อ้าวว่างเปล่า
พี่ปุ๋ม
ผม
ปุ๋ม
เก้า
เบอร์9เบอร์6เปล่านู่น6นู่นเปล่า
ปี50 นิ้วไปแล้ว
เจเจ แต่นอนยังไม่จับ
จับแล้ว
เบอร์อะไร
เบอร์7ครับ
เบอร์7เบอร์7
โอ้ยรางวัลที่7ออกติดกันเลยค่ะทีวี40 นิ้ว
มี เฟรม
ดงอยากฟังเพลง
ไม่หนูยาวทอง
ดงอยาก
15
ครับหนึ่งสอง
ทำไมใจมันสั่นวะ โอ้โหไอ้สัตว์
ใช่ไหมเบอร์อะไร11โอเค ขับไปฟังไปหรอ
มือสั่น
17 17 ตัง เฮ้ยซีดอะไรขนาดนั้นนะ เบอร์ห้า
รางวัลที่5ค่ะแล้วค่ะ ช่างจะเหมาหมดเลยเหรอคะ
ไอ้เหี้ยไม่มีใครมา
หลอนอยู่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 หยิบเลยหยิบเลย
ดวงไม่ดี ตื่นเต้น16ไม่ได้16
วันที่16ปีนี้ได้เงินกี่บาทคะ
400,000
ฮะลงได้เลย
18 18
18
ได้รางวัลที่18ค่ะ
4 ใบ 4 อันนะ
4,000 บาท
เต้นค่ะ บอกเมียว่า
ของแชมป์ใช่ไหม
ครับผมแชมป์
แชมป์
ได้อะไรพี่
9ครับ
19
รางวัลที่ 19 19
แชมป์ของแชมป์
4,000 บาทค่ะ รางวัลที่ 10เจ๊กี่บาทคะ4,000 บาท ปีนี้ได้มากค่ะ อ่ะอันนี้เขาเลือกเองนะต้องบอก
ปีนี้ดีใจไหมคะเลือกเองดีใจค่ะ
ชอบเลือกอะไรคะโอ้ยเป็นคนมักน้อยมากค่ะ
สวัสดีครับพี่แป้มเป็นไงบ้างครับพี่
เฮ้ยมึงซูมเข้าไปอีกดิเข้าไปอีก แแล้วเดี๋ยวตีนกา
คืออะไรวะโยงไง โอ้โหคุณทำกิริยาแบบนี้
ไม่คุณเป็นคนอะไรคะเป็นคนกรุงเทพไหม
สำเนียงคืออยู่กรุงเทพโดน
คุณทำอย่างนี้ได้อย่างไร
คุณเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
กรุงเทพ
กรุงเทพ
กรุงเทพบ้านไหน
เย้นี่เย้
เย้ คนกรุงเทพครับเขตบ้านกรวด
ร้านทองยังไม่ปิดไปไหม
ไปครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
ก็ดีขึ้น แต่ปริมาณผมก็คือเท่าเดิม
เพราะว่ามันดำ
แต่ผมมีน้ำหนักมากขึ้น ผมมีน้ำหนักมากขึ้น
เท่าไหร่
สัตว์ยุ้ยยุ้ยลบ โอ้ย
กูอยากทำมานานแล้ว
โอ้โหใช่ แต่กูกลัวติดคุก กลัวติดคุกกลัวไม่มีใครเลี้ยงแม่ เอาไอ้ชื่ออีนนท์มาแลกกับการเลี้ยงดูพ่อแม่ไม่
ไม่อยากแลกนะแลกไม่ได้
พี่อุ้ม
ทำได้อยู่ไหมเนี่ย อีกสักแก้วไหม
ถ้าอยากให้ยิ้มเฉยๆอะ
เนี่ยกูกลัว เดี๋ยวมันพูดอย่างนี้น่ากลัวจัง มันตัวไม่ธรรมดากัน
ทำไม เราติดระแวงอะไรปะเนี่ย
ระแวง
ใครไปแกล้งพี่ผมเคยแกล้งพี่ด้วยเหรอ
น้องอีนนท์เหรอมั้ง
ไม่เอาอีกสักแก้วอ่ะ
พี่ลองมองกล้องชัดๆมันตั้งมองพี่ไปตั้งนานแล้วล่ะ
เอาเหรอ